ถามได้นะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับกำลังจะชวนทุกๆคนครับ ออกไปสนามหลวง2นะครับ ก็ไปอัปเดตราคานกเนอะแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่า ตอนนี้เนอะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ราคานกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีนกอะไรที่น่าสนใจให้กับทุกๆคนเลี้ยงบ้างนะครับ ก็วันนี้เนี่ย Woody เองนะครับก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เลี้ยงนกเนอะกำลังศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีคำแนะนำอะไรดีๆนะครับ อยากให้ Woody เนี่ย เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนอะที่จะเลี้ยงนกแก้วตัวแรกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการเริ่มเลี้ยงนกแก้วของ Woody ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสนามหลวง2กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สนามหลวง2เอาล่ะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่สนามหลวง2แล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนอะ ว่าทำไมรถเยอะแล้วก็คนเยอะมากๆนะครับ น่าจะมี ตลาดต้นไม้เนอะเพราะว่าพอเมื่อสักครู่นี้ที่เดินมานะครับ ก็เห็นเขาตั้งแผงมีขายตลาดต้นไม้กันด้วย เดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนดูนิดนึงนะครับ นะครับ ก็มีตลาดต้นไม้อยู่ริมทางนะครับ ก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้นบอนสีก็ ขายดิบขายดีนะครับ เดี๋ยว ข้ามถนนไปด้วย ครับ ก็ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะครับ เดินไปตรงมุมที่ มันเป็น มุมของ ปลาก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ตลาด ธนบุรีนะครับ ก็ ร้านแรกเนอะราชาปลาทองนะครับ ก็มีหลายสาขามากเลยนะครับ บ้านผมก็ อยู่แถวบางใหญ่เนอะก็มีสาขาหนึ่งตรงตลาดบางใหญ่ นะครับ เดินไปด้วยพูดไปด้วยแอบเหนื่อย นะครับ ก็ บรรยากาศก็ได้อยู่นะครับ ครับอันนี้เป็นซัคเกอร์นะครับ เดี๋ยวก็ลองไปดูกันต่อนะครับ
我们其实
เอาละครับก็เมื่อสักครู่นะครับตอนที่เดินไปอะนะครับก็ มันพอไปถึงร้านหนึ่งเนอะชื่อร้านน่าจะพี่ดาหรือพี่ตาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านพี่ดานะครับที่ดูจากใน YouTube เนอะปรากฏว่ามันเกิด พลังงานบางอย่างครับ ทำให้ ไม่ได้มีสติในการถ่ายคลิป แล้วพอมาตัดต่อคลิป part นี้มันหายไป เป็น part สำคัญ คือ part ที่ถูกพลังงานบางอย่างดึงดูดนะครับก็เลยทำให้ต้องมาอัดเติมนะครับตอนนี้นะครับถ้าอัดเพิ่มไปก็คือตอนแรกเนี่ย อย่างที่บอกไปในช่วงตอนต้นเนอะว่ายังไม่ได้ตัดสินใจครับว่าจะซื้อนกตัวไหนนะครับแล้วก็ กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะซื้อนกตัวไหนดีแต่ว่าพอไปถึงร้านนี้นะครับก็มีโอกาสได้สัมผัสนกนะครับตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้า green cheek conure นะครับซึ่งก็น้องแข็งแรงมากแล้วก็น้องก็น่ารักมากก็ พี่ดานะครับที่ร้านนะครับก็ให้ลองเล่นกับน้องเนี่ยทั้งหมด 3-4 ตัวเลยนะครับก็ลองจับลองเล่นๆดูนะครับก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งแบบว่าไม่ยอมปล่อยมือคือเขาขาเขาจับมือเราไว้แน่นเลยเนอะเราก็ไม่ยอมปล่อยเรานะครับจนแบบว่าตัวอื่นเนี่ยเราสามารถเอาวางลงกลับไปที่เดิมของเขาได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ยอมลงเนอะมันเกาะอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีแบบว่าแอบมาเงียบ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 ที่มือส่วนตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมองหน้าเราตัวนี้ก็จะมองหน้าเราตลอดแล้วก็มีมาเงียบเงียบที่มือเรานะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยหรือว่า มันจะเป็นพรหมลิขิตบันดาลชักพาร้องเพลงไปอีกร้องเพลงไปแล้วหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่า มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แรงดึงดูดนะครับเมื่อมีแรงดึงดูดมันก็เสียตังค์สิครับรออะไรนะครับก็เลยทำให้ได้เจ้า green cheek conure นะครับเป็นนกตัวแรกในชีวิตนะครับที่ตัดสินใจนะครับที่จะเลี้ยงนะครับแล้วก็ พากลับบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรบ้างเท่าที่ได้ถ่ายได้นะครับ
ถามได้นะคะ
ในที่สุดก็ได้ green cheek นะครับ
Yeah, sun conure.
ครับก็วันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการที่จะ ไปพาเพื่อนๆนะครับเดินสนามหลวง2ครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นกับวูดดี้ครับก็คือวันนี้ครับวูดดี้ก็ได้ตัดสินใจครับนกตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเจ้า green cheek conure นะครับก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากร้าน พี่ดาหรือพี่ตาเอ๊ะหรือว่าชื่อพี่อะไรนะครับก็ตัดสินใจซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็กำลังพาน้องกลับบ้านเนอะตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับมาตามติดนะครับชีวิตของเจ้า green cheek conure ตัวแรกครับที่วูดดี้ตัดสินใจนะครับที่จะซื้อเขามาอยู่ด้วยเป็นเพื่อนนะครับสมาชิกใหม่ในบ้านนะครับซึ่งก็ ไม่รู้ว่าน้องจะกวนแค่ไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ทราบเพศแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางพี่ดาเนอะบอกวูดดี้ว่า ถ้า หัวใหญ่ๆ ก็เดาว่าเป็นตัวเมีย ส่วนตัวนี้เนี่ยหัวเล็กนะครับ แล้วก็เป็น green cheek conure ที่ท้องแดงมากๆนะครับ แล้วก็ ตอนที่เลือกเนี่ยก็มีอยู่ 3-4 ตัวให้เลือกนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่แบบขึ้นมาอยู่บนมือเราแล้วแบบว่าเขาแสบซ่าที่สุดก็คือไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยแบบไม่ยอมลงเนอะตัวอื่นเนี่ยจับพอวางก็ลงเลยตัวนี้ไม่ยอมลงนะครับ แล้วก็ ดูจากหลายๆคลิปนะครับ ก็ดูจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อนกนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าครบถ้วนหรือเปล่าเนอะจุดแรกเลยที่ดูก็คือว่าน้องดูกระปรี้กระเปร่าแล้วก็แข็งแรงมากๆครับ ส่วนที่2ครับก็คือว่าที่ก้นของน้องนะครับไม่มีอึติดอยู่นะครับ ไม่มีอึติดอยู่ก็ปลอดภัยดีแล้วก็ดูแข็งแรงที่สุดนะครับ ตัวก็ ไม่ใหญ่มากนะครับกำลังดีซึ่ง ตอนที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยก็ถามพี่ดานะครับ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นลูกป้อนเนอะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็พี่ดาเนี่ยลดให้นะครับ สรุปแล้วเนี่ยเจ้าน้อง green cheek conure ตัวที่วูดดี้ซื้อมาเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ พี่ดาลดให้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยตัดสินใจว่าจะซื้อ sun conure นะครับ แต่ว่าเป็นนกตัวแรกเนอะ เคาะเรียก มีเคาะเรียกด้วย เดี๋ยวแอบเอาให้ดู น้องมีแอบแบบว่าเคาะเรียกด้วย นี่น้อง green cheek เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม นะครับ น้องอยู่ในกล่องเนาะแล้วก็มีแบบเคาะเรียกนะครับ ก็พอขึ้นมาบนรถแล้วก็เลยแอบเปิดแบบเปิดน้องออกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในรถเนอะกำลังขับรถกลับบ้าน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับน้อง green cheek conure อ้อจะฝากเพื่อนๆทุกคนครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยวูดดี้ตั้งชื่อของเจ้า green cheek conure นกตัวแรกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีชื่อน่ารักน่ารักนะครับ ก็วูดดี้ก็ จะเอามาเป็นชื่อของเจ้า green cheek conure ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับวูดดี้กับเจ้า green cheek conure ตัวแรกในชีวิตนะครับ ที่ได้เลี้ยงเป็นครั้งแรกที่เลี้ยงนกด้วยเนอะแล้วก็เลือก green cheek conure ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆจะน่ารักกับวูดดี้ก็ฝากกด Subscribe ช่องวูดดี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด การติดตามการเติบโตของน้อง green cheek conure ซึ่งยังไม่มีชื่อ ช่วยกันตั้งชื่อด้วยนะครับ ไปแล้วครับ